คลิปนี้จะเป็นวิธีการสอนใช้งานสำหรับ User ที่ใช้ หัวหุ่น OpSim นะครับ เราจะ สอนการ เพิ่มรูปภาพจากเว็บไซต์ OpSim มาที่คลังรูปภาพเรานะครับ โดยที่เริ่มต้นเราเข้าไปที่เบราว์เซอร์ของ OpSim ก่อน ก็เข้าไปพิมพ์คำว่า OpSim นะครับ .com แล้วก็ search ก็ เข้าไปที่เว็บไซต์ของ OpSim เลยครับ แล้วก็อีเมลสำหรับ User ครับ เราใช้เป็น user at หนึ่ง dot com นะครับ ก็สำหรับ Password จะใช้เป็น ศูนย์ แปด ตัวครับ ก็กดไปนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ศูนย์ แปด ตัวนะครับ แล้วก็ล็อกอิน ก็หน้าตา ของเว็บ OpSim ก็จะประมาณนี้ครับ จะมี Learning Hub สำหรับเรียนรู้ โรคเกี่ยวกับตา แล้วก็มี Image Library สำหรับ แอด รูปภาพตา เข้าไปที่คลังโทรศัพท์มือถือของเราเพื่อที่จะเปิดดูใน หัวหุ่น OpSim จอมอนิเตอร์ในหัวหัว OpSim นะครับ ก็สำหรับการโหลดรูปภาพเราก็คลิกเข้าไปที่ Image Library ก็จะพบว่าเราสร้างโฟลเดอร์ Eye Disease ไว้นะครับ ซึ่งในโฟลเดอร์ก็จะมี รูปภาพตาที่เราสร้างไว้ที่เรา add เพิ่มไว้ในเว็บไซต์นะครับ ก็เข้ามาก็จะเจอรูปภาพตาหลายรูปภาพครับ เราสามารถเลือกรูปภาพ ตัวไหนก็ได้เพื่อเพิ่มไปยัง คลังมือคลังรูปภาพของมือถือของเรานะครับ ก็ลองกดไปที่ เอ เอ็ม ดี แล้วก็ กดค้างที่รูปภาพนะครับ แล้วก็กดเพิ่มไปยังแอปรูปภาพ ครับ เท่านี้รูปภาพของเราก็จะไปอยู่ที่คลังรูปภาพในโทรศัพท์มือถือของเราแล้ว ครับ วิธีการเปิดดูรูปภาพในคลังโทรศัพท์มือถือ เพื่อที่จะให้เชื่อมต่อไปยังจอมอนิเตอร์ที่อยู่ในหัวหุ่น OpSim นะครับ ก็เข้าไปที่คลังรูปภาพของเรา เราจะเจอรูปภาพ ที่เราโหลดมา ก็จะรูปภาพประมาณนี้ครับ ให้เราหมุนโทรศัพท์ เอียงทำมุม เก้าสิบ องศานะครับ เพื่อจะให้รูปรูป รูปของตานี่ เต็มจอมอนิเตอร์ในหัวหุ่น OphSim ของเราพอดีนะครับ เราก็ วิธีการเชื่อมต่อ Wi-Fi กับ ตัว เชื่อมต่อ Wi-Fi ของหัวหุ่น OphSim นะครับ เราก็เริ่มไปที่ ตั้งค่าครับ แล้วก็เข้าไปที่ Wi-Fi แล้วก็เปิด Wi-Fi ครับ เราก็เลื่อนไปที่ Mirroring นะครับ เอฟ เก้า อี บี อี ศูนย์ แล้วแต่รุ่นนะครับ แล้วก็กดเข้าไปครับ แล้วก็เชื่อมรหัสผ่านเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ เป็นทุกตัวครับ แล้วก็เชื่อมจอยนะครับ พอเชื่อมจอได้แล้วก็จะขึ้นรูป Mirroring แล้วครับ แล้วก็จะขึ้นว่าไม่มีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต แต่ตรงนี้ไม่มี อะไรนะครับ เราไปที่ หน้าจอ Home แล้วก็เลื่อน เลื่อนตัวนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะเปิดการสะท้อนภาพหน้าจอนะครับ เราก็กดไปที่การสะท้อนภาพหน้าจอ แล้วก็เลือกตัวที่เราเลือกไว้ตั้งแต่แรกนะครับ Mirroring เอฟ เก้า อี บี อี ศูนย์
ขั้นตอนในการเชื่อมต่อในกรณีใช้โทรศัพท์ของ Android นะครับ ก็ให้เราไปที่ Smart View นะครับ แล้วเลือกไปที่ตัว Device นะครับ ก็คือตัว Mirroring เจ็ดหก อี บี ดี เจ็ด นะครับ แล้วก็ทำการเชื่อมต่อ เมื่อทำการเชื่อมต่อได้สำเร็จนะครับ หลังจากนี้เราสามารถที่จะแสดงภาพขึ้นที่หัวหุ่นได้
ก็หลังจากเรา เชื่อมต่อ Wi-Fi ระหว่างโทรศัพท์กับหัวหุ่นเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็ จะ เปิดรูปภาพขึ้นมา เปิดรูปภาพจากโทรศัพท์ขึ้นมา แล้วก็จะเห็นว่า หัวหุ่นก็จะโชว์รูปภาพเหมือนกันกับ รูปภาพในโทรศัพท์มือถือของเรานะครับ เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆนะครับ
ในการใช้งาน Learning Hub นะครับ หลังจากที่เราล็อกอินเข้าในเว็บ opsim dot com แล้วนะครับ เราก็จะเห็น นะครับในส่วนของ Learning Hub นะครับ ซึ่ง Learning Hub นี้จะเป็นแหล่งเรียนรู้นะครับ เป็น คำอธิบายของภาพที่อยู่ใน Image Library นะครับ เราสามารถที่จะคลิกเข้าไปก็จะเห็นโฟลเดอร์ของ Eye Disease ซึ่ง ได้เตรียมไว้นะครับ ก็จะมีรอยโรคต่างๆนะครับ ซึ่ง จะเป็นคำอธิบายของรอยโรคที่ อยู่ใน Image Library นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ภาพแรกก็จะเป็น อาร์ อาร์ ดี นะครับ เราสามารถคลิกเข้าไปเพื่อที่จะดูคำอธิบายคำบรรยาย นะครับ ซึ่ง ก็จะสอดคล้องกับตัว Image ที่อยู่ใน Image Library นะครับ เราสามารถที่จะเรียนรู้ จาก Learning Hub นี้ได้นะครับ เพื่อที่จะทำความเข้าใจของภาพแต่ละอันได้